เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 16 มิถุนายนที่ผ่านมา ศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคาม เพชรตะวัน จังหวัดฉะเชิงเทราได้จัดปฏิบัติธรรมประจำสัปดาห์ โครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5 โดยได้รับความเมตตานะครับจากพระอาจารย์อรรถชัย วฑฺฒธมฺโม ประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคาม นำพระภิกษุสงฆ์และสาธุชนสวดมนต์ทำวัตรเย็น สวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร สวดสรรเสริญคุณพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารเป็นทำนองสรภัญญะ จากนั้นนะครับได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธัมมชโย เพื่อกลั่นกายวาจาใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส โดยครั้งนี้นะครับทางศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคาม เพชรตะวัน ได้มีการถ่ายทอดสดผ่านระบบซูมออนไลน์ เพื่อให้สาธุชนที่อยู่ทางบ้านนะครับก็สามารถร่วมกิจกรรมไปพร้อมกันได้ นับเป็นภาพแห่งความปลื้มปิติใจที่ทุกท่านได้ประกอบบุญญกริยาในการสวดมนต์แล้วก็ปฏิบัติธรรม ถือได้ว่าเป็นการใช้เวลาที่เป็นประโยชน์ร่วมกัน สำหรับโครงการปฏิบัติธรรมหมู่บ้านรักษาศีล 5นะครับจัดขึ้นเพื่อให้คณะศรัทธาสาธุชนได้ร่วมกันทำความดี แล้วก็สร้างบุญร่วมกันเป็นหมู่คณะ ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนในการทำความดีร่วมกัน แล้วก็จัดเป็นประจำต่อเนื่องทุกสัปดาห์นะครับในวันพฤหัสบดีด้วย ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทุกท่านนะครับ เพราะว่าการที่ได้ปฏิบัติธรรมรวมกัน ก็จะทำให้เข้าถึงความสุขภายในได้อย่างง่ายดายนั่นเองครับ